สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เช้านี้นะครับ ปรับตัวดีขึ้นมาจากโซนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญนั้นเพื่อน ภาพ day ปิดได้ค่อนข้างดีเลย มีสัญญาณ bullish engulfing เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณทางฝั่งด้านบวกนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยตัว time frame ย่อยก็มีการไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แรงขายไม่ค่อยมีเลยนะครับตาม condition ของผมถ้าเกิดมันเกิดสภาวะแบบนี้เนี่ยหรือว่า day มีเปอร์เซ็นต์ที่จะปิดเป็น bullish เนี่ยเราต้องทำการเคลียร์ไปก่อนนะครับก็ปิดแถวโซนประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะแล้วก็ได้ percentage ระยะตรงนี้ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับในฝั่งขา S นะครับซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ไม่ค่อยดีแต่ time frame day เนี่ยเรารอไปเจอ divergence ด้านล่างเนี่ยมันก็ไม่เกิดนะครับแล้วเกิดสัญญาณ bullish ก่อนเลยต้องเคลียร์ก่อนนะครับก็ออกมานั่งดูก่อน คราวนี้เนี่ยประเด็นที่ทำให้ตลาดขึ้นมาเนาะคือเมื่อวานเนี่ยทาง part ของทรัมป์กับทางฝั่งของสีจิ้นผิงหรือจีนเนี่ยจะมีการนัด meeting กันเร็วๆนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์เนี่ยได้มีการยื่นเรียกว่าเป็น deadline แล้วกันว่าถ้าเกิด you ไม่ตกลงกับฉันเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย tariff ฉันจะปรับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งทำให้ตลาดมีความกังวลก็ไหลลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคราวนี้เนี่ยมีการจะนัด meeting กันน่าจะทำให้หลายๆอย่างมันคลี่คลายตลาดก็เลยดีดกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปเจาะในฝั่งเทคนิคกันด้วยนะครับภาพรวมต่างจากนี้จะมองกันไงเรื่องคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันตอนไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับแบบ weekly นะเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง Asset Web สามเนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า ห้าสิบ asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสของเราตอนนี้มีด้วยกันสองอันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างสอบถามรายละเอียดน้องก็มีได้เลยนะครับ ซึ่งคลาส Begin to Win จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการคำนวณไซส์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert จะสอนเนื้อหาที่มัน advanced เนาะเกี่ยวกับเรื่องการ snowball การ short hedging ตลาด การใช้งาน multiple time frame หรือว่าการมองกราฟที่มันเป็นภาพใหญ่ลงมาภาพย่อยเนี่ยเราใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ในฝั่ง option ด้วยนะครับที่เสริมเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากก็เป็น option ที่ใช้ protect port แล้วกันนะครับโอเค คราวนี้ในฝั่งของตัวภาพรวมตลาดเช้านี้นะครับ ตัวที่ดีดขึ้นมาเยอะเลยก็จะมี Aster นะครับ แล้วก็ ปั๊ม นะครับ ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ นะครับ ซึ่ง New Low นะ ตัวนี้เหมือน New Low นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แซด อี ซี นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเจาะบางตัวกันนะครับอ่าซึ่ง Aster เราบอกว่าลงมาในจุดที่แบบเรียกว่า แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับอ่า เจ็ดสิบแปดจุดหก ที่เป็น Fibo ที่มันน่าเล่นมาก คือคือมันมีชุดสุดท้ายอะที่สามารถเล่นได้นะครับก็ดีดขึ้นมาไม่รู้โครงสร้างกราฟเป็นไงนะ เดี๋ยวไปดูกัน คราวนี้เอ่อในฝั่งตัวภาพรวม Fear and Greed Index นะครับก็อยู่ในโหมดของความกลัวอยู่นะครับอยู่ในโหมดของความลังเลความกลัวนะครับเอ่อเรียกว่าเป็นลังเลในฝั่งขาลงแล้วกันเนาะซึ่งถ้ามันกลับมา neutral เนี่ยก็เป็นจังหวะการ S ได้ทีหนึ่งนะในมุมมองผมถ้าเกิดมันดีดขึ้นมาเร็วๆเลยอ่ะหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะหรือว่ามีแท่งมีข่าวดีเกิดขึ้นเนี่ยผมอาจจะกลับไป S อีกสักทีหนึ่งก็คือ เราได้ระยะมาฟรีเนาะคือเราปิดกันไปแถว ผมไม่แน่ใจผมปิด market ไปเมื่อวานเนาะก็เอ่อไม้เนี้ยที่เปิดไปบวกมา สามหมื่น กว่าที่จริงมัน peak ๆประมาณแสนเท่าไหร่วะแสนสองไหมเนี่ยผมจำไม่ได้แสนแสนแสนหนึ่งเออแสนหนึ่งนะกลับมาได้เก็บกลับมาได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ไม่ดิเก็บกลับมาได้ประมาณสาม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็ peak ๆมันแสนหนึ่งอะนะซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำตามแผนแล้วกันเพราะว่า condition ของเราเนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพ day กันว่าจะอธิบาย condition ให้ฟังว่าไม้นี้เราปิดหรือว่าเปิดเพราะอะไรแล้วกันเนาะคราวนี้ไปวิเคราะห์ทางฝั่ง Data ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับคราวนี้ใน part ของตัว long short liquidate เนี่ยแสนเก้าพันใช่ไหมก็เอ่อสองร้อยกว่าล้านที่ระเบิดเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นในฝั่งขา S มาไม่ชัวร์เหมือนกัน เอ่อขา L อยู่เนาะเพราะว่าเมื่อวานมัน dip dip ลงไปเนาะอันนี้ผมไม่ชัวร์เนาะก็ตัวเลขออกมาเป็นฝั่งขา L นะครับแล้วก็ใน part ของ October นะครับมันดูเหมือนมันจะปิดได้ค่อนข้างดีเนาะก็คือปิดดีคือย่อเบา ต่อให้จะมีการเกิด crisis มีการสวิงอะไรก็แล้วแต่ย่อเบาแล้ว day มีการเกิดขึ้นเป็นสัญญาณของตัว bullish engulfing ก็เลยคิดว่าเฮ้ยออกมาดูก่อนดีกว่าวะนะครับก็เอ่อเรียกว่าเป็นยัง sideway อยู่แล้วกันแต่ทางฝั่งของสัญญาณด้านบวกเนี่ยมีมากกว่านะครับตอนนี้นะตอนนี้นะจากที่ผมดูนะครับในฝั่ง Ethereum นะครับติดแดงอยู่นะครับมีแรงขายเกิดขึ้น Bitcoin ติดแดงไหม ติดแดงเช่นกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตว่าวันนี้จะเป็นยังไงคือยี่สิบสี่อ่ะตอนนี้มันอัปเดตยี่สิบสามอยู่เมื่อวานอาจจะมีการขายกันเกิดขึ้นนะครับในฝั่งของตัว Bitcoin เทียบกับบาทนะครับถ้าดูเนี่ยตอนนี้ภาพ day ดีกว่านะครับภาพ day มีการเหมือนพยายามจะยืนให้ได้เนาะก็ก็ดันดันขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดมันย่อเบาแล้วก็มีแท่งเต็มต่อเนี่ยกลับมาขึ้นยืนแถวโซนประมาณสามล้านแปดดีนะก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่มีความ strong นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเส้นนี้เอาอยู่ก็น่าจะกลับมายืนได้แต่ถ้าเอาไม่อยู่ลงมาอยู่ด้านล่างก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับดังนั้นตอนนี้เราออกมาดูก่อน wait and see ก่อนนะครับไม่รีบเพราะว่าเอ่อคือผมเนี่ยถ้าผมจะเล่นฝั่งขา S ใช่ไหมผมจะอยากกินเต็มแหละแต่ถ้าเกิด condition มันไม่ได้ผมโยนก่อนคือผมไม่ค่อยกลัวเออคือคือคือผมจะมีความกลัวมากกว่าฝั่งขา L นะเพราะว่าเรามองว่า asset มันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นในภาพระยะยาวได้นึกออกใช่ไหมแล้วในการ S เราก็จะมีการเรียกว่าเล่นได้ไม่สุดอ่ะเออไม่ไม่เหมือนแบบตอนที่เรา snow ขึ้นมาใช่ป่ะเออนั่นคือการเล่นสุดนะครับอ่าอ่าตอนช่วงก่อนหน้าเราขึ้นไปห้าสิบห้า บี ซี เอ่อแล้วก็ไม้ล่าสุดขึ้นไปสิบเก้า บี ซี อะไรเงี้ยนะครับแต่เอ่อในฝั่งขา S เราจะไม่ snowball เลยเพราะว่าเรามองว่าแค่ protect port พอแล้วแล้วก็ได้ cash flow มา อันนี้คือในมุมมองเนาะภาพรวมที่เราทำการเล่นนะครับเอ่อในฝั่งของ next เอฟ โอ เอ็ม ซี meeting นะครับอีกห้าวันก็เดี๋ยวเราดูกันว่าโครงสร้างตลาดจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่การลดอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมแล้วก็ใน part ของข่าวเมื่อคืนเนาะที่ทำให้ตลาดมีการดีดขึ้นมาคือทางฝั่งของทรัมป์ กับเสียเจิ้นผิงเนี่ยดูเหมือนจะมีความหวังนะครับในการที่จะเรียกว่าเป็น next move แล้วกันในการ meeting ซึ่งทำให้แรงกดดันเนี่ยมัน เรียกว่ามันน้อยลงแล้วกันนะในมุมมองผมแล้วก็น่าจะทำให้ตลาดมีการดีดขึ้นมาในรอบนี้นะครับคราวนี้มาพูดคุยถึงกิจกรรมนิดนึงนะตอนนี้มีกิจกรรมสองอันที่กำลังจะเริ่มสตาร์ทใช่ไหมก็คืองานกาล่านะครับของ เอ็กซ์ เอ็ม นะเจอกันวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีการแจกรางวัลมีเอ่อเรียกว่า influ ไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีผมด้วยผมก็ไปร่วม meeting กับเขานะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันคือการแข่งนะครับตอนแรกผมบวกอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนกลับมาบวกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะเออก็ เอ่อเรียกว่า <laughs> เรียกว่าตลาดมันก็เอ่อสวิงอะสวิงนะครับแล้วก็เรา bias ในฝั่งของขา S ด้วยนะครับก็เลยกำไรหายไปนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ Trading Volume ก็เราจะมีการแจก Trading Volume ด้วยนะครับก็มีทั้งหมดตอนนี้ก็เทรดกันค่อนข้างเดือดอยู่นะผมยังแบบอยู่ rank สี่อยู่เลยนะคนอื่นเทรดเดือดมากนะครับ <laughs> อันดับหนึ่งนี่เทรดเดือดจัดเลยนะครับอ่ะคราวนี้เอ่อท่านเพื่อนที่อยากยังไม่เข้ามาแจมใน part ของตัวการแข่งนะฝากกดจอยให้หน่อยนะครับเพราะว่าพอกดจอยปุ๊บเนี่ยตัว prize pool ต่างๆมันก็จะ starting นะครับเพราะว่าตอนนี้ขาดอีกแค่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบหกสิบ คนนะ นะครับก็จะ starting ที่ สี่พัน เค ก็คือประมาณ สองแสน เนาะในการเกือบ สองแสน นะครับในการแจก reward นะครับก็อย่าลืมมากดจอยกันนะครับก็แนบลิงก์ด้านล่างไว้ให้ละนะครับในร่วมกิจกรรมกันอ่าคราวนี้ในฝั่งของตัว Discord สามารถเข้ามาตามแจมกันได้แล้วก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอห้องกฎระเบียบกดรับทราบแล้วก็เข้ามาแจมกันในห้องต่างๆได้เลยนะครับอ่าในห้องเว็บสามนะครับห้องเว็บสามนี้เราก็จะมีการอัปเดตมุมมองการเทรดต่างๆแล้วก็ในฝั่งของตัว Go Up ด้วยนะฮะอ่ะคราวนี้เรามา recap ในฝั่งของกราฟกันดีกว่านะครับเจาะกราฟกันเลยตอนนี้เนี่ยผมอัปเดตเพื่อนใน Discord ไปล่าสุดผมตั้ง L รอทองไว้อยู่นะก็ตอนแรกเนี่ยตั้งลึกไปตอนนี้ adjust ขึ้นมาละนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตในฝั่งเทคนิคทองกันด้วยนะครับเดี๋ยวอยากพูดคุยในฝั่งของ บี ซี ก่อนเพราะตอนนี้ บี ซี มันดีดขึ้นมาใช่ไหมไม้นี้ที่ผมทำการ backtest เป็นเรียกว่าเป็นไม้ของ strategy นี้แล้วกันผมก็จะทำการเอ่อเรียกว่า tracking อ่ะว่าเราทำการเทรดในแต่ละรอบได้เป็นยังไงบ้างซึ่ง strategy นี้เป็นเรียกว่าเป็นเอ่อไม้แรกนะครับที่เราทำการ backtest กันมาประมาณ สี่ สี่ถึงห้า วันที่ผมนั่งทำไปตอนช่วงที่เรา position เราโล่งอ่ะเนี่ยผม backtest มาว่าเราจะลอดตรงไหนจะได้ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมเออแล้วก็เริ่ม starting ไม้นี้ไม้แรกนะครับก็บวกมาที่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เทรดตาม performance ที่เราทำการเอ่อ ลองเรียกว่า backtest จากเงื่อนไขนะครับแอบมาคราวนี้เอ่อในฝั่งของภาพรวมตลาดนะครับภาพรวมตลาดตอนนี้ภาพมันนะภาพมันดูภาพมันนิดนึงเป็นไงบ้างภาพมันที่บอกไปว่ามันจะมีการย่อเบาเกิดขึ้นเนี่ยอีกประมาณเจ็ดวัน นะครับถ้ามันย่อเบาเป็นแดงๆหรือว่าแบบเอ่อไม่มีสัญญาณ engulfing แล้วกันผมคิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์บวกนั่นเยอะอ่ะบวกเยอะขึ้นนะครับก็คือหลังจากเนี้ยสองเดือนสามเดือนเนี่ยมีโอกาสเกิดแท่งเต็มได้อีกรอบนึงนึกออกใช่ไหมถ้า day ขึ้นมายืนได้เนี่ย เรากลับไปโหมด snowball อีกรอบนะแล้วก็คัดเอาคอยที่มันดูแบบดูน่าสนใจในการที่อยู่ใน listing เราก็เล่นกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสัญญาณภาพมันเราต้องรอเจ็ดวันนะครับก็ใกล้มากแล้วดังนั้นเนี่ยเราเริ่มจะต้องกลับมาโฟกัสในฝั่งมันด้วยนะครับก่อนอันนี้พอเริ่ม starting อ่ะที่เราแบบไปลั่นไล่ไล่หวดกันด้านบนเนี่ยโหดๆอ่ะที่ตลาดมันดีขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังไม่ดูมันเนี่ยที่ผมบอกยังไม่ต้องดูมันนั่นเพื่อนแต่ตอนนี้เราต้องเริ่มกลับมาดูมันละเพราะว่ามันมันใกล้จบนะครับตอนนั้นที่เราทำการ snow กันขึ้นไปเราก็ดูอะไรอ่ะดู week ใช่ไหม week week ตั้งลำว่ะใช่ป่ะเออใครจะคิดว่ามันผัวมันจะปักแบบเนี้ยเราก็โฟกัส week แล้วก็โฟกัส day ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูดู day ได้เป็นไงเนี่ย day ดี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 ขึ้นมาย่อย่อนิดนึงเฮ้ยไปได้มัน เจอแท่งนี้มาโหล้างล้างเรียกว่าล้างความความโลภของคนไปเยอะนะครับคนก็แบบเรียกว่าหลอนเนี่ย <laughs> ภาษาวัยรุ่นนี่ผมคุยว่าเฮ้ยมึงหลอนหรือยัง <laughs> เนี่ยกดมาเจอดิแท่งนี้หลอนเลยนะครับ <laughs> หลอนเลยนะครับนะคราวนี้ในฝั่งของตัวภาพ day ที่มันกดมาอยู่เนี่ยมันก็ยังประคองในฝั่ง downtrend มาอยู่ ซึ่ง time frame ย่อยเนี่ยดูตั้งลำละ แล้วก็ day มี engulfing ด้วยนะครับ อันนี้สัญญาณส่งด้านบวกมี สองสาม อันนะครับที่มองเห็นตอนนี้เราเลย slow down ในฝั่งของการปิด position มาก่อนนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดมองตาม part ของ scenario เนาะ scenario นะครับ เจอแท่งนี้มึงมึงหลอนหรือยัง <laughs> ตลกดีเวลาคุยกับเพื่อนนะคุยกับเพื่อนนะเออคุยกับเพื่อนสนุกสนุก คราวนี้เอ่อใน part ของตัว ending นะครับที่เรามองเป็นเคสแรกมันก็ยังอยู่ในเคสนี้แหละนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ A B C ยังไงนะยังยังมองไม่ค่อยออกเหมือนกัน หรือว่ามันอาจจะแบบเอ่อเรียกว่าริมมันเล็กขึ้นเล็กเล็กลงอะไรเงี้ยจากการที่จบไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปนั่งดูหลังจากนี้ประมาณ สามสี่ วัน ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมที่เราเล่นในตรงนี้เราเล่นสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยโฟกัสในฝั่งขา S คราวนี้ถ้าเกิดสมมติมันกลับมาเป็น สาม ตรงนี้ เราก็จะต้องโฟกัสในฝั่งของขา L นึกออกใช่ไหมเพราะเพราะเราได้ประโยชน์อ่ะเหมือนก่อนหน้านี้เราก็โฟกัสขา L นอกจากมันจะขึ้นมาติดด้านบนแล้วค่อย S S S อย่างถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดูนะ ตรงเนี้ยผมก็โฟกัส S ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็โฟกัส S นะครับเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันติดใช่ไหมมันติดแล้วก็ดูแล้วโครงสร้างเฮ้ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็น หนึ่ง จบว่ะมันก็ S S S ก็โดน S L ไปแถวโซนนี้แล้วก็ได้คืนมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้ได้คืนตรงนี้ก็ได้คืนอีกใช่ไหมเอออะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังมอง part นี้เป็น scenario ที่ หนึ่ง อยู่นะครับต้องต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอาจจะมีโอกาสกลับไป S อีกรอบนึงก็ได้นะครับคราวนี้เอ่อใน part ของตัวอ่า combination ในโครงสร้างที่ สอง หรือว่า scenario ที่ สอง ที่เรามองก็คือมันวิ่งกับงงๆอ่ะตอนนี้มันก็งงจริงนะมันก็แบบเรียกว่าเป็น sideway down แล้วกันเออในมุมมองผมเนี่ย sideway down นะครับซึ่ง sideway down เนี่ยเราเอ่อเทรดแล้วเราอาจจะต้องเรียกว่า run S ได้ไม่ไกลมาก เพราะว่ามันมีแท่งเต็มเกิดขึ้น ถ้าเกิดเราไปลองย้อนดูแบบก่อนหน้าเนี่ยแท่งเต็มแบบนี้มันจะไม่ค่อยเกิดในช่วงที่มันเป็น sideway เรียกว่าเรียกว่าเป็น downtrend จริงๆอ่าอย่างนี้ไม่ใช่ sideway down มันจะเกิดแบบนี้อันนี้จะเห็นอันนี้ไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะนี่พวกเนี้ยจะเห็นชัด คือถามเป็นแท่งเต็มไหมเนี่ยมันมีเรียกว่าเป็น bearish ใช่ไหม bearish engulfing correction เบาแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็ correction เบาแล้วก็เป็น bearish อีกถูกไหมครับแล้วก็ correction เบาอย่างเงี้ยมันเล่นง่ายครับตรงนี้มันเล่นง่ายแล้วก็ลู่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 ลงมา correction เบาลู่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 ลงมา correction อ่ะเพิ่งจะมี correction แรงตรงเนี้ยเราอาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้นึกออกใช่ไหมแล้วเนี่ยตรงนี้เรากินกินเต็มมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตอนแรกที่ผมมองผมมองเฮ้ย correction เบาวะ correction เบาวะไหลลงต่อตรงนี้เรามากินเต็มคราวเนี้ยมันเจอ correction แรงไงเออต้อง slow down ต้องหยุดก่อนนึกออกใช่ไหมเพื่อนๆพอเข้าใจ condition ของผมแล้วใช่ไหมเออในการมองนะครับเพราะตรงนี้มัน correction เบาเห็นไหมครับลงต่อ correction เบาขึ้นมาตรงนี้เลยต้อง short ถูกไหมครับแล้วก็ลงต่อ correction แรงแล้วแสดงว่าจากที่มันมองว่าเฮ้ยมีโอกาสเป็น downtrend ว่ะมันจะกลายเป็น sideway ก่อน แล้วถ้าเกิดมันแรงต่อ หรือว่ามันขึ้นมายืนได้ สองสาม วันมันจะกลายเป็น up trend แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเลยต้องหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วสิ่งที่ผมดูอีกหนึ่งอย่างก็คือ funding นะครับด้านบนตรงนี้นะเพื่อนดู คือ funding เนี่ยมันเริ่มติดลบละใช่ไหมหมายความว่าไงพอมันติดลบหมายความว่าคนมาแห่ short กัน คนมองว่าเดี๋ยวแม่งก็ลงเดี๋ยวแม่งก็ลง แต่จริงมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่เหมือนภาพก่อนไง คนไปติดภาพก่อนอยู่นะครับ อันนี้คือวิธีการอ่าน funding นะ วิธีการ funding ของผมนะครับของผมนะครับแต่เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกผมยังโอเค เรียกว่าคนส่วนใหญ่ยังมองในฝั่งของขา L อยู่ผมก็เลยอาจจะถือ S ต่อก็ได้นะแต่เมื่อวานเนี่ย funding มันเริ่มติดลบละแล้วมันก็ลดลดลดค่อนข้างเร็วมากเลย ผมก็เลยออกก่อนดีกว่าวะนะครับ เพราะว่ามีโอกาส spike S มากนะครับ มีโอกาสที่จะ S จะโดนน่ะนึกออกใช่ไหมอืมคราวนี้ เอ่อใน part ของตัวภาพรวมนะครับอ่า combination สิ่งเราดูคือเรามองว่ามันกดกดกดลงไปเรื่อยๆ คราวนี้ถ้าเกิดมันกลับมายืนตรงนี้ได้ เราก็ slow down ละ แล้วก็หาจังหวะในการย่อเล่น L ละนะครับ ประมาณนั้นอ่าอีกหนึ่งอันนะครับก็คือใน part ของการเกิดตัว super bullish นะครับ ถ้ามันจะกลับมาเนี่ยเคสหลังจากเนี้ยมันจะกลับมาในท่าไหนเราจะต้องมาดูให้มันตั้งลำยังไง แล้วก็มามองท่า super bullish กันใหม่นะครับ แต่ตอนนี้มันพังไปแล้ว อันนี้มันพังไปละ พังพินาศไปละ ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ไม่ไปนะครับ พังลงมาแล้วต้องมาดูว่าเฮ้ยตรงจุดเนี้ยมันจบ combination หรือยังวะ หรือว่ามันจะเริ่มตั้งลำหรือยัง เราก็มามอง หนึ่ง สอง ใหม่ แล้วก็ forecast ในการเล่นฝั่งขาขึ้นใหม่ นะครับอันนี้คือเอ่อเวลาเวลาเราเล่นฝั่งขาขึ้นนะเราจะมองแบบนี้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัวแนวนอนนะครับ แนวนอนเรามองด้วยกันสามอันเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ part ของการปรับตัวขึ้นมา ย่อแล้วไปต่อ อันนี้เราอาจจะต้องให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มละ ผมจะให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น สามสิบ แล้วตรงนี้ในการ sideway เนี่ย เราต้องมาดูว่า sideway แล้วมันจะเลือกขึ้นหรือเลือกลงเนี่ย เราให้เป็น สี่สิบละ ก็คือลดอะเริ่มลดละนะครับ เริ่มลด เริ่มลดในฝั่งของ downtrend ละนะครับ ครบไหม ครบนะ คราวนี้ในฝั่ง downtrend เราเหลือ สามสิบ ละ นั่นหมายความว่าตรงนี้อยู่อาจจะ sideway ก่อน แล้วประเมินดูว่า sideway เป็น up ไหม หรือว่า sideway เป็น down นึกออกใช่ไหมอ่าก็เดี๋ยวมารอดูกัน อาจจะประเมินจาก time frame ย่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนแล้วภาพย่อยมันดูเหมือนจะยืนได้นะครับอ่าตรงนี้เราให้เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะ ในวันนี้นะครับที่ที่ปิดไปนะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับ ใน part ของตัวเอ่อ แนวเรียกว่าเป็นแนวเอ่อ trend line นะเพื่อน trend line มี สาม โซนตอนนี้ที่เรามองนะครับ ซึ่งตอนแรกผม forecast ว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมลงไปเล่นโซนสี่ได้เนี่ยค่อนข้าง chill นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงไปปุ๊บผมได้ระยะมาแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งดอกนึกว่านึกออกใช่ไหม อาจจะได้เต็มกว่านี้ไม่ใช่แค่แบบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์นึกออกใช่ไหมถ้าเกิดผมได้แบบเลสสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมโคตร chill เลย เพราะว่าผมเล่นด้านล่างได้เยอะตีลังกาเล่นได้เลย แล้วก็เรียกว่า divergence เล่น L ไปก่อนสัก สามสี่ ไม้โดน เอส แอล ก็ว่ากันไปเลย chill มากนะครับถ้าเกิดมันลงตรงนี้แต่นี้ไม่ลงไงมันมันออกข้างนะครับเลยบอกว่าออกข้างมี สอง แบบออกข้างในโซนบน ถ้าออกข้างโซนบนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การขึ้นไปโซน สอง มีเยอะ หรือว่าออกข้างในโซนล่าง เปอร์เซ็นต์การอยู่ในในในโซน สาม แล้วลงต่อมีมีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องรอดูว่ามันออกข้างนานขนาดไหน ถ้ามันออกข้างนานๆเลย อันนี้ไม่ดีนี่เราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยู่แบบเอ้ยหนึ่งสองวันสองสองสามวันไต่ขึ้นต่อเนี่ยสวย อันนี้เราจะใช้เงื่อนไขในการดูแบบนี้นะหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเออใน part ของ เอส เอ็ม ซี นะครับก็ถ้าเกิดมีจังหวะการยืนดีๆเนี่ยผมว่ากลับไปเล่นได้แล้วก็เอ่อเรียกว่าวาง เอส แอล แถวโซนนี้โซนโซน low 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 ก่อนหน้า แต่ตอนนี้ไม่ทำอะไรนะครับรอรอดู wait and see ไปก่อนนะครับเอ่อคราวนี้ในฝั่งของทองเพื่อนก็ดีดขึ้นมาใช่ไหมผมก็ตั้งรอไว้ถ้าเกิดมีแบบ dip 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 panic panic เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเล่นสักไม้หนึ่งอยากเล่น L นะครับอยากเล่น L เพราะว่าที่เราเห็นคือ อาร์ เอส ไอ มันค่อนข้าง strong เลยแล้วก็ในฝั่งของตัวภาพ week ด้วยนะครับเช่นกัน ที่ อาร์ เอส ไอ ยัง strong อยู่ถ้า you ปิด week แบบนี้แล้วมีย่อย่อย่อดีๆในช่วง week หน้าเนี่ยผมคิดว่าเก็บไว้เล่น week ได้เอางี้ดีกว่าก็คือไม่ไม่ได้แย่มากเพราะว่าตอนนี้สภาวะกลับมาอยู่สู่โหมดที่แบบคนไม่ได้โลภมากอ่ะเพราะว่าคนโดนทำโทษไปแล้วไงคือโดนโดนเคี่ยนไปแล้วอ่ะโดนเคี่ยนก้นไปแล้วจากจากการที่มันกดมาเป็นแท่งนี้ครับกดลงมาฟึบ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกวันนั้นเนี่ยที่เราไลฟ์กันอยู่ด้านบนนะครับบอกว่ามีเจอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาไม่ถึงนะผมตั้งรอมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ลงมาไม่ถึงนะครับก็ตลาดยังไม่ได้ทำโทษหนักมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้คนโลภต่อหรือว่าแบบมี โซเชียลที่แบบว่ามีการโพสต์แบบที่มันง่ายเล่นทองมันง่ายด้วยนั่นเดี๋ยว you ก็โดนอีกอีกทีหนึ่งอีกดอกหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ คนอาจจะไม่ได้มีความเรียกว่าสนใจมันมากอะไรกัน ไล่ได้ได้ขึ้นมาพอราคามันขึ้นไป peak ๆเนี่ยคนมันเริ่มสนใจแล้วไงแล้วมันเล่นแล้วมันได้ทุกวันน่ะนึกออกป่ะแบบเฮ้ย L แม่งชิวอ่ะเล่นแม่งได้ย่อเบาๆเล่นแม่งได้ย่อเบาเดี๋ยวแม่งก็ได้อีกไม่ได้ลูดลงมาเจอทำโทษเข้าไปวงแตกนะครับแท่งนี้นะครับวงแตกเลยนะครับถ้าระหว่างทาง you เก็บกำไรมาได้แล้ว you บริหารเงินไม่ได้ you เสียตรงนี้ you ก็หมดอยู่ดี มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับก้อนนี้ที่ you ได้นึกออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ย key สำคัญคือ you จะบริหารหน้าตักยังไงในความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้น แล้วคนเริ่มโลภมากขึ้น you จะบริหารหน้าตักยังไงอันนี้คือ key สำคัญครับที่ you ต้อง develop ต่อนะครับในในการเทรดทองในการเทรดบิตคอยน์คริปโตหุ้นอะไรก็แล้วแต่ทุกทุก asset อะนะครับแอบมันใช้ได้หมดอะนะครับคราวนี้ใน part ของตลาดภาพรวมดอลลาร์นะครับแอบก็ไต่ขึ้นมาน้ำมันดีดขึ้นมาเนาะเพราะว่าจะมีเรื่องการปิดกั้นอะไรสักอย่างที่ผมเห็นข่าวแวบๆนะที่ไม่ได้เจาะนะครับอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเห็นข่าวก็พิมพ์มาคุยได้นะหยุดการผลิตหรือปิดกั้นอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้มีความต้องการมันเพิ่มมากขึ้นก็ดีดขึ้นมาดาวโจนส์นะครับก็ยังออกข้างอยู่แล้วก็มี engulfing เกิดขึ้นมี divergence เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าถ้าออกข้างยืนได้ปั๊มนึงไปต่อก็ไปได้อยู่นะก็ not bad นะครับ NASDAQ ก็ไต่ขึ้นมานะครับ ใน part ของตลาดหุ้นบ้านเราเดี๋ยวต้องต้องดูเช้านี้ที่ผมหาจังหวะในการเล่นอยู่เหมือนกันก็ตอนนี้เก็บเก็บ future อยู่เอ้ยไม่เก็บ future เลยเก็บเอ่อหุ้นอยู่เรื่อยๆ rebalance แล้วก็เก็บอยู่เรื่อยๆแล้วสิ่งที่เราที่ผมกำลัง entry เข้าไปคือตลาด future นะครับคือพวก ที เอฟ เอ็กซ์ พวกการใช้ leverage พวก block trade อะไรเงี้ยนะครับก็เอ่อขอ margin มาครบเรียบร้อยหมดละบริหารเงินเตรียมรอหมดละนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตเพื่อนกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ใน part ของเอาคอยนะครับเป็นไงบ้างเอ่อ Ethereum นะครับก็ยัง sideway down อยู่เนาะ เรียกว่ายังใช้ยัง sideway แล้วกันเรียกว่า sideway แล้วกันซึ่งถ้าเกิดมันออกข้างของเนี้ยมันจะเหนื่อยนึกออกใช่ไหมสิ่งต้องการคือ you ต้องยืนให้ได้แล้ว you ต้องเบรกพร้อมบิตคอยขึ้นมาเลยขึ้นมายืนในเหนือน้ำด้านบนนะครับแล้วก็ไปต่อ อันนี้คือสิ่งที่แบบถ้าเกิดคนเล่น L อยากได้นะแต่คราวนี้มันยังอยู่ในกรอบด้านล่างอยู่มันก็ตุยตุยไปเรื่อยๆตุยตุยไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่า บี ซี ยืนได้ไหมถ้า บี ซี ยืนได้เนี่ยผมอาจจะมาเล่น eth สักทีนึงก็ได้สนุกสนุกเผื่อเพื่อนๆจะได้เรียกว่า enjoy กันด้วย นะครับแล้วก็ใน part ของ altcoin ตัวอื่น Aster ดูที่เป็นไง เป็นตัวที่เรา tracking กันใช่ไหมนี่เริ่มกลับมาแล้วไหมครับแตะ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ใช่ไหมครับผมบอกว่า Fibo ตรงนี้น่าเล่นเล่นได้ทีนึงใช่ไหมขึ้นมาแล้วนะครับก็ตามโครงสร้างมันเนาะแล้วมันก็วนๆอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ นะฮะดูนี่เป็นไงรู้สึกว่าตัวนี้ new low หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ดูสิ อ่ะเหมือน new low นะเหมือนแบบพังๆมางงๆนะ มีข่าวที่เป็นล็อกเหรียญเขาไม่ขายอะไรเงี้ยนะก็คือปัญหาของ centralized เป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับสมมติอยู่เป็นอยู่เป็นเจ้ามืออยู่เอาคิดง่ายๆแล้วกัน คนเข้ามาในคนเอาเงินเนี่ยเข้ามาในในในบ่อนอยู่อะนะคิดงี้ดีกว่า แล้ว เอ่อเขาจะขายหรือว่าเขามีพฤติกรรมว่าเขาจะขายอยู่ไปอยู่เป็นล็อกเขาเงี้ย พอคนเห็นเนี่ยคนมันก็เทคนคนอื่นที่ไม่ใช่คนนั้นนะเฮ้ยแม่งเจ้ามือบ่อนนี้แม่งแบบน่ากลัวว่ะแม่งไม่กูขายด้วยขายอะขายทิ้งไปหมดเลยอันนี้คือประเด็นครับที่มันเกิดขึ้นทำให้ตลาดมัน crack แบบนี้แล้วมัน crack แรงนะดูดิ มัน crack ลงมาก่อนแล้วนะก่อนที่จะเจอวันนั้นนะครับนึกออกไหมสมมติเนี่ยตรงจุดนี้มันมันมันลบมามันยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วอะแล้วเจอแท่งนี้มาอีกโอ้โหอยู่ไปเลยนะครับ ไปเลย ลงมาหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเกือบหมดอะ เดี๋ยวใช่ไหมอันนี้คือปัญหานะครับของของการเทรด asset ที่มันเป็น centralized นะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราเลือก asset เราต้องไปเลือก asset ที่เรียกว่า centralized เทรดได้แต่เราต้องวางเงินน้อยหรือว่าวางเปอร์เซ็นต์ในการเล่นน้อยบางคนไป all in กับตัวเนี้ย เจ็บนะครับเจ็บนะครับอันนี้ผมเตือนไว้นะดังนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่เทรดควรเทรดใน asset ที่มันเป็น decentralized หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการเข้าไป manipulate ราคาได้ยากอ่ะเพราะว่า เรียกว่า asset มันถูกกระจายไปแล้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่จะ control มันได้ก็เรียกว่าต้องใช้เป็นเงินมหาศาลมากๆอย่างเช่นทองอย่างเช่นเอ่อ บี ซี อย่างเงี้ยนะครับถ้าอยู่ในตลาดที่เป็น Cryptocurrency Bitcoin เราก็เน้น บี ซี ก่อนอย่างอย่างเดียวอย่างผมเนี่ยผมก็เน้น บี ซี อย่างเดียวในการเล่นเพราะว่าเราประเมินได้แล้วก็ดูแล้วแบบเฮ้ยโอกาสการเกิดเคสตรงนี้มันมันน้อยที่จะมาล็อกฉันฉันอยากโอนวันนี้ฉันอยากโอนได้เลยอะไรเงี้ย แล้วผมอยากจะขายบิตคอยน์ผมก็ขายได้เลยผมอยากจะโอนไปเก็บผมก็โอนได้เลยไม่ต้องมานั่งล็อกผมว่าผมห้ามทำแบบนั้นแบบนี้อันนี้คือความอิสระของ asset ที่มันเป็น asset ที่มันไร้ตัวกลางนึกออกใช่ไหมอันนี้ฝากไว้แล้วกันนะก่อนก่อนจบคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวเรื่อยๆนะครับใน Discord สามารถไปตามดูกันได้ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นตลาดภาพรวมกันนะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin นะครับปรับตัวดูเหมือนจะขึ้นมายืนได้นะครับในภาพย่อยแล้วก็ภาพ day ที่ปิดมามีสัญญาณ bullish engulfing นะครับซึ่งเดี๋ยวรอดูวัน สอง วันถ้าสามารถยืนได้เราอาจจะสวิตช์ไปเล่น L ละเพราะว่าในฝั่งของขา S เปอร์เซ็นต์การ drop ลงต่อมีน้อยลงนะเพราะว่าเราดูจากตัวเลขดูจาก stat ดูจากแท่งเทียนนะครับไม่ได้ไปสนใจข่าวอะไรมากมายเราก็ดูจากตัวเลขพวกนี้แหละนะครับที่เราทำการเทรดคือมันสามารถชี้วัดได้นะเพื่อนบางทีข่าวมาดีไม่ดีออกมาดีตลาดไม่ดีก็ได้ข่าวออกมาไม่ดีตลาดดีอะไรเงี้ยมันก็มันมันตีความไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหาอะไรที่มันยึดติดได้นะครับในการเทรดนะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในเซตต่างๆเป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Session Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ